สวัสดีจ้า สวัสดีทุกคนเลยนะจ๊ะ วันนี้ฝนมาหาอีกแล้วจ้ะ ฝนพายำวุ้นเส้นจ้ะ ฝนเตรียมเครื่องเรียบร้อยแล้วนะจ๊ะ พร้อมที่สิยำ เป็นเมนูคำขออะจ้ะ น้องเขา ลิ้น <laughs> บ่ไป น้องเพิ่นขอมาตั้งแต่โดนแล้วนะจ๊ะ ผู้ขอลืมไปแล้วมั้งป่านนี้นะจ๊ะ โดนโพด ฝนก็มีเครื่องเรียบร้อยนะจ๊ะ เตรียมไว้หมดเลย นี่ก็มีกล่องข้าววิเศษจ้ะ มีสามอย่าง อันนี้มีทั้งกุ้งเนาะจ้ะ หมูยอ แล้วก็ปลาหมึกเนาะ แล้วก็มีเครื่องนะจ๊ะ มะเขือเทศ แครอท แครอทนี่เป็นแตงหน้านะจ๊ะ กับแตงกวา เอาไว้แบบเหมือนเฮาซดไป เฮาก็ได้กินผักนำจ้ะ บ่ต้องกินผักแอม เฮามีผักอยู่ในอันยำเฮาแล้วเนาะ มีมะนาวจ้ะ มีพริก มีหอมหัวใหญ่นะจ๊ะ มื้อนี้ฝนได้เป็นหอมแขกนะ เป็นหอมหัวใหญ่สีขาว สีม่วงได้หมดเลย แล้วก็มีขึ้นฉ่ายจ้ะ แล้วก็มีน้ำซุปจ้ะ น้ำซุปในนี่มีพร้อมทั้งหมูสับเนาะ แสดงว่ามื้อนี้เครื่องเฮามีทั้งกุ้ง หมูยอ ปลาหมึก แล้วก็หมูสับนะจ๊ะ มีสี่อย่าง ในนี้ฝนก็ต้มนะจ๊ะ เป็นต้มเป็นน้ำซุปเรียบร้อยแล้วก็ใส่แบบผงปรุงรสนะจ๊ะ ใส่เกลือ ใส่น้ำตาลนะจ๊ะ แล้วก็มีใส่หัวกระเทียมดองลงไปพร้อม แล้วก็ซิมจะให้รสชาติมันเข้มข้นนะจ๊ะ เข้มข้นเกินที่เฮาสิซดกินเล่นได้เนาะ เพราะว่าเอามายำแล้ววุ้นเส้นมันดูด มันสิได้แบบบ่จืดนะจ๊ะ แล้วก็มีวุ้นเส้นจะเป็นวุ้นสีขาวมาก <laughs> เป็นวุ้นเส้นก็ได้ เป็นมาม่าก็ได้นะจ๊ะ ของฝนใช้วุ้นเส้นแห้งจ้ะ อันนี้เป็นวุ้นเส้นตราสายฝนนะจ๊ะ ชื่อเดียวกัน <laughs> พวกกินพวกเดียวกันนะจ๊ะ ฝนขออนุญาตยำเลยจ้ะ กลิ่นบักนาวมันโชยมา มันเฮ็ดให้แบบเปรี้ยวปากนะจ๊ะ เปรี้ยวปาก อยากกินส้ม เอาสิเฮ็ดยำ แต่ว่าอยากกินส้มแล้วจ้ะ ว่าสิตำบักม่วงอยู่ละบัดนี้ มาจ้ะ ฝนขออนุญาตยำกันนะ มาจ้ะ เฮ็ดยำนำฝนนะ กะมังใหญ่คักจ้ะ ในนี้เป็นน้ำซุปนะจ๊ะ ใส่ลงไปเลย เดี๋ยวฝนจั่งตักกระเทียมออกจ้ะ ฝนมีกระเทียมดอง ฝนมักกินแบบน้ำขลุกขลิกไหมจ๊ะ หรือว่าแบบน้ำหลายๆ จั่งซี้ ฝนบ่มักกินยำแบบน้ำแห้งๆ เนาะ ฝนก็เลยเฮ็ดเป็นน้ำซุปเยอะๆ อันนี้ฝนใส่ตอนต้มเลยจ้ะ มันสิได้หวานๆ นัวๆ จักหน่อยอะจ้ะ เสร็จแล้วใส่พริกจ้ะ ที่จริงฝนอยากใส่เบิดเนาะ แต่ว่าหังอ้ายเพิ่นกินนำจ้ะ ฝนเลยใส่ไปนิดนึง ใส่ไปครึ่งเดียวก่อน เดี๋ยวฝนสิใส่ตามหลังอีกเนาะ อันนี้ฝนใส่ไปแค่แบบ แค่ให้อ้ายเพิ่นกินนำได้ซื่อจ้ะ อีกหน่อยนึงไหม แค่อ้ายเพิ่นกินนำได้เนาะ เดี๋ยวฝนสิใส่ของฝนทีหลังเลยจ้ะ <laughs> ของฝนบ่พอดอกส่ำนี้ แล้วก็ตามด้วยมะนาว ตามด้วยมะนาวจ้ะ ฟึบ ฝนมักกินเปรี้ยวหวาน เดี๋ยวขอชิมมันก่อนนะจ๊ะ บัดนี้ ชิมก่อน รสชาติอ่อนๆ น่าหลงใหล <laughs> ฝนเพิ่มอันนี้ก่อนจ้ะ เพื่อความเข้มข้น น้ำปลา แต่ที่จริงเพิ่นแบบอ่อนๆ แซ่บอะจ้ะ แต่มันแซ่บแบบอ่อนๆ อ่อนเกินไป สำหรับยำมันต้องจี๊ดจ๊าดนะจ๊ะเนาะ ยำมันต้องจี๊ดจ๊าดนิดนึง ฝนบ่ค่อยอยากคนแฮงเลย คนแฮงมันเหมือนแบบพระตีกลอง เปล่งเปล่งอยู่ไหมจ๊ะ เริ่มเข้มข้นขึ้นนะจ๊ะ มักอ่อนๆ แบบนี้จะสดดี ขอมะนาวอีกหนึ่งลูก เฮ็ดเองมันก็สิได้แบบรสชาติที่พอใจนะจ๊ะ ใส่เบิดเลยจ้ะ ตอนนี้ฝนใส่เครื่องทั้งแครอทเนาะ ไอ้มะเขือเทศ แครอท ขึ้นฉ่ายจ้ะ โอ้ เสียงก็ลงไป <laughs> ขอโทษด้วยจ้ะ แตงกวา หอมหัวใหญ่นะจ๊ะ หอมแขก หอมอะไรก็ได้ ถ้าบ่มีทั้งหอมหัวใหญ่ หอมแขกก็ใส่เป็นต้นหอมก็ได้จ้ะ หั่นเป็นแบบข้อๆ นะ ใส่ลงไปเลย ใส่ลงไปได้เลย คนก่อนจ้ะ แซมเปิล แซมเปิลกัน หน้าตายำกำลังมาแล้วจ้ะ นี่ น่ากินมาก เพิ่นขอซิมอีกรอบหนึ่งก่อน ซิมก่อน อิ่มก่อนจ้ะมื้อนี้ วุ้นเส้น เครื่องเขาจะแน่นๆ เลย ลงไปแบบนี้เลยจ้ะ บุ้ม ใส่เครื่องลงไปเบิดแล้ว ฝนก็มีถุงมือวิเศษจ้ะ คน บัดนี้มันจั่งเสียงบ่ดังเนาะ มันฝนที่ใส่อันนั้นคนมันดังโพดจ้ะ เสียงดังเกิน นั่น ฝนลืมอีหยัง ฝนลืมถั่วนะจ๊ะ ลืมถั่วลิสงนะจ๊ะ เดี๋ยวฝนมาเนาะ นั่น ฝนตักไว้ให้อ้ายแล้วจ้ะ แล้วก็พริกของเราลงไปเพิ่ม <laughs> โอ้ นี่ก็จี๊ดจ๊าดจะสะใจเราเลยนะ โอ้ มาแล้วจ้ะ ยำวุ้นเส้นฝนเสร็จแล้ว มาจ้า ของฝนเรียบร้อยแล้วนะจ้ะ ฝนกะโรยถั่วลิสงเรียบร้อยแล้ว พร้อมแอบไปเอามาจ้ะเมื่อกี้นี้ สวัสดีอีกรอบหนึ่งนะจ้า <laughs> มาจ้า กินนำฝน พ่อแม่จ้ะ พี่ชายพี่สาวจ้ะ คุณป้าคุณน้าคุณอา น้องๆ ลูกๆ เด้อจ้าเด้อ มากินยำวุ้นเส้นนะจ้ะ เป็นเมนูคำขอเนาะ เพิ่นขอมาแต่โดนแล้ว ฝนขออนุญาตตั้งกล้องแบบให้เห็นยำชัดๆ นะจ๊ะเนาะ วุ้นเส้นเหนียวนุ่มจ้ะ เป็นวุ้นเส้นตาสายฝน เอาโปรโมทอีกแล้ว โปรโมทชื่อเจ้าของนะจ๊ะ <laughs> เหนียวนุ่มคักจ้ะ ผักนี่บ่แม่นว่าเอามาแต่งซื่อ แต่กินได้ด้วย ฝนที่บอกว่ารสชาตินี่ฝนคิดฮอด คิดฮอดฝนสมัยกินยำวุ้นเส้นตอนเด็กน้อย ปลาหมึกจ้ะ ซดกัน ฝนมีน้ำเขียวเย็นๆ จ้ะ หวานเจี๊ยบจ้ะ ฝนใส่เอง มื้อนี้ฝนนะใส่น้ำหวานหลาย หวานเจี๊ยบ เจี๊ยบของฝนนี่ก็อาจจะไม่เจี๊ยบคนอื่นนะจ๊ะ จุ่มน้ำพร้อมจ้ะ คันบ่เผ็ดก็กินแบบพริกตาม ปลาหมึก โอ้ พริก เป็นตาหาย ทำเมื่อกี้กินชิ้นนึงแล้วแบบ <laughs> อยากไห้เลยจ้ะ เอาอีก จัดไป ฝนยำถืกถั่ว หอม ร้อยกัน หอมจ้ะ ขั่วกำลังดี ฝนเวฟเอา 4 นาที ใช้ความร้อน 700 เวลายำใส่อันของที่เฮากินได้เลยจ้ะ เวลาสดแบบเนี้ย มันสิได้หยำได้ตัวอย่าง อันใดเฮาบ่กินบ่ต้องใส่มัน ฝนใส่วุ้นเส้นหน่อยโพด ฝนมักกินเส้นนะ พริกตอนนั้นคือมาเปะลงไปไก่ อันนี้กับพริกด้วยจ้ะ เอามาลงไปกัน ฝนยังไม่อยากตาหวานตอนนี้ วันนี้ฝนเฮ็ดแบบ แซ่บแฮงจ้ะมันแบบ บ่จัดแฮง แต่ว่าเผ็ดๆแล้วแต่ฝนหมายถึงรสชาติไม่เปรี้ยวไม่เปรี้ยวมากไม่หวานมากมากจ้ะ ละมุนละมุน ยำแบบแซ่บๆละมุนละมุน ฝนอธิบายบ่ถูก แซ่บจ้ะกุ้ง เห็นบ่จ้ะน้ำยำแซ่บอีหยังมันก็แซ่บไปเบิดในจานเลยเนาะบัดนี้ กุ้งเป็นพระเอกอย่าลืมฮอตกุ้งจ้ะ เพราะว่าในจานเขาแซ่บสุอย่างเลย แม้แต่ผักจังเนี่ย ตักหมูขึ้นมาว่าผักจังเนี่ย <laughs> ผักจังเสียจ้ะแซ่บเสย สดน้ำพร้อม อันสดคำนี้ลงไปปุ๊บ น้ำตาผ่านหน่วยเลยจ้ะ <laughs> พริกล้วนๆ ปลาหมึก ขอโทษจ้ะ แซ่บ หอม ถั่วอบใหม่นะจ๊ะ หอม เมื่อกี้รถเคอรี่เพิ่นมาส่งพัสดุจ้ะ เลยแอบไปรับมา ฝนสั่งม็อบถูพื้น ถูบ้านจ้ะ เป็นแบบ มันแบบม็อบกวาดอะจ้ะ แล้วก็มีถังอะ ถังรีดให้พร้อม เราบ่ต้องไปแปรงออก ถูๆๆๆ มันก็ออก หมายถึงถูๆ อยู่ในถังแล้วจ้ะเนาะ กินเส้นเป็นย่านๆ อยู่จ้ะ อย่ามันดีดใส่ตา <laughs> แล้วก็มักกินเส้นคือหยังเนี่ย ฝนหยำบ่ทันมือ มือกับสมองนี่อยากตักเข้าปากอย่างเดียวจ้ะ หยำบ่ทันเลย ขอโทษนะจ้ะเสียงช้อนขูดกับอันนี้ <laughs> เดี๋ยวฟันเนาะบางคนเนาะ เดี๋ยวฝนไปก่อนนะจ๊ะ ฝนสิเล็มอีกอยู่จ้ะ กินได้ต่อนะจ๊ะ มันแซ่บจ้ะ มันแซ่บ มันแบบ ตอนนี้เผ็ดนิดๆ จ้ะ ไม่ได้เผ็ดมากมาย <laughs> ฝนมีผลไม้แก้เผ็ดนะจ๊ะ ว่าสิพากินอยู่ แต่ว่าเวลาหลายๆ เวลามันโดนแล้วเนาะ ไปละจ้า เดี๋ยวฝนมาหาใหม่คลิปหน้า คลิปนี้ฝนไปก่อนนะจ๊ะ ขอบคุณหลายๆ ขอบคุณที่เข้ามาชมคลิปนะจ๊ะ ขอบคุณที่ขอเมนูนี้มานะจ๊ะ ผู้ใดเนาะ ขอมาโดนแล้วนะจ๊ะ ขอโทษที่เฮ็ดให้ช้า เอาละ พอจะเริ่มเซากินแล้วเริ่มเผ็ดแฮง เดี๋ยวฝนมาหาใหม่คลิปหน้าจ้ะ ไปละค่ะ บ๊ายบายค่ะ